ครับสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวยามบ่ายครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมัน มาติดตามมันของใครแล้วใครเป็นคนทำมันถึงมันได้ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของสวนก่อนครับ
เอา
อ้าวเจอแล้วงงงงงงงอยู่นี่
เอาโอ้ยอยู่นี่ครับ
<laughs> อ้าวสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับแนะนำชื่อหน่อยครับ
สวัสดีครับ โอ้ผมนายสมหมายครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
โอ้มันตรงนี้มัน หมู่10อำเภอพนัสหมู่10ไอ้อะไรอ่ะมัน ตำบลหมอนาง
จังหวัด
จังหวัดชลบุรี
ครับแล้วตรงนี้มันเนื้อที่มันตรงนี้มันกี่ไร่ครับ
โอ้ยผมปลูกไว้หกไร่ครับ
6 ไร่ครับแล้วอันนี้มันระยะเวลานี้มันกี่เดือนแล้วครับ
นี่5 เดือนนั่นเนี่ยมัน
มัน5 เดือน
มัน5 ได้5 เดือน
เอามัน 5 เดือนเดี๋ยวเราโอ้โหไอ้มัน5 เดือนไม่เท่าไหร่ครับเราไปดูหัวมันครับนี่เราคนทำมัน
เนี่ยมาคุยดูเนี่ยดูเนี่ย
นี่ <laughs> อันนี้
มัน5 เดือนเนี่ย ผมมัน 5 เดือน
ก็คือไม่ได้มาขุดมาคุยอะไรนะก็คือขุดดูเลยครับว่ามัน
มันจะเอาได้ยัง
นี่คือมัน 5 เดือน
มัน 5 เดือน
เดี๋ยว เรียนผมหมายนั่งให้เรียบร้อยก่อนครับไปนั่งโกงๆเดี๋ยวก็
ทำไมล่ะโอ้
<laughs> จะคิดว่านั่ง
มัน หัวเข่าไม่ค่อยดีแล้ว
ครับโอ้ก็รุ่นนี้แล้วนะ ครับผมแล้วอันนี้เยอะสมหมายอันนี้มัน5 เดือน
เนี่ย
มัน5 เดือนนี่อันนี้ฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งครับ
ก่อนปลูกผมคือเอาทำอย่างนี้
ครับ
ผมสับต้นเป็นท่อน
ครับ
ท่อนนะแล้วผมก็ใส่เข่ง
ครับ
แล้วผมก็เอานี้ผสมน้ำ
ครับตัวไหนครับตัวไหนโชว์
กระบวย
นี่นะ
กระบวยเนี่ยอันเนี้ยผสมน้ำ
ครับผม ครับ
10 ลิตรกับน้ำ20 ลิตรผมก็มาโรยต้นมันผมใส่เข่งแล้วผมก็มาเสียบ
ครับ
ดูเสียบแล้ว มันโตแล้วผมก็เลยพ่นอันนี้ไปได้ครั้งเดียว
อ๋อก็คื
ที่มันเข้าไม่ได้แล้วเนี่ยมัน5 เดือนมันสูง
อตัวนี้มัน5 เดือนแต่ฉีดโสมแดงไปครั้งเดียว
ครับ
บำรุงฉีดแบบไหนครับบำรุงยอด
ผมฉีดยอด
อ๋อฉีดยอดแล้วก็โอ้โห
พ่นทั้งยอด
ดูครับนี่ดูครับมัน5 เดือนแล้วมาดูครับนี่
เนี่ยผมยังงง
ดู
จะดูมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยปุ๋ยผมก็ไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยว้าโอ้ย มาโอ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใครจะเชื่อนะเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่จริงๆเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเอาพี่น้องเกษตรกรดูนี่โอ้โหตายแล้วครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ทำเองยังงงมันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าเป็นเพราะไอ้นี่เลยเขาก็จะไม่เชื่อ ว่าใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ทั้งเม็ด
โอ้ แล้วก็คือ แช่ทอดมันไปเที่ยวหนึ่ง
แค่
แล้วก็ฉีดโสมแดงไปเที่ยวหนึ่ง
ท่อนมันไม่ได้แช่ตักน้ำผสมแล้ว
ลาด
ลดเอาราดเอาใส่กระบวย
อ๋อ
ลดราดนะ
ลาดไปในเข่งมันนะเข่งต้นนะแล้วก็ปลูก
ในเข่ง ในเข่งมัน แล้วก็มาเสียบ
แล้วก็มาฉีดช่วงไหนครับ
มัน เลยกับเอวแล้วผมฉีด
โอ้แล้วอัตราใส่ไงครับ
ผมก็เอาไปประมาณ10 ซีซีก่อนน้ำ10 ลิตรนะเกือบ20 10 ซีซีนะ
อ๋อก็คือฝานี้ไหมฝานี้เต็มไหม
ขึ้นไปไม่ขาด เต็ม
อ๋อฝานี้เต็มก็คือ20 ซีซี
เราเต็มฝา
นี่ก็คือโสมแดงฟิกบวกอะมิโนใช่ไหม
ครับ
ครับผมก็คือ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ผมก็พ่น
แล้วฉีดไปเที่ยวเดียวครับเพราะเยสมหมายบอกว่ามันไม่มีเวลาจะฉีด
ไปทำงานได้ล้าง
พอ จะฉีดอีกทีก็มันโตแล้วเข้าลำบากครับก็คือดูครับแล้วเนี่ยปุ๋ยยังไม่ใส่ โอ้โหยายสมหมายบอกใครก็จะเชื่อไหมเนี่ยโอ้โหดูนะครับนี่
มันใครจะ
โอ้โหหัวรอบทิศทางครับ
ว่าไม่ใส่ปุ๋ยใครจะเชื่อนั้นแต่ไม่ใส่จริงๆ
แล้วยังมันมีหัวข้างล่างอีกนะครับดูให้ดีครับนั่นนะครับมันซ้อนครับมันซ้อน ยายสมหมายพระจะดึงบอกอย่าถอนเสียดายเสียดาย
5 เดือนหัวขนาดนี้เอาเลยนะ
มัน5 เดือนครับและยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับฉีดโสมแดงอันนี้ ไปหนึ่งเที่ยวแต่ก่อนปลูกเดี๋ยวสมหมายจะสับท่อนมันใส่เข่งแล้วก็เอาโสมแดงผสมน้ำโสมแดงพริกครับผสมน้ำแล้วราด
ถ้าแช่มันได้ดีแช่ที่นี้เราไม่มีอ่างแช่มัน
ครับผม
ราดเอาดีกว่าเร็ว
อ๋อครับผมสุดยอดเลยครับนี่ ให้คำยืนยันครับว่า โสมแดงนี่มันช่วยลดต้นทุนได้จริงไหมครับ
จะใช้อยู่ก็คือนี่มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ฉีดนี้ไปครั้งเดียว คือว่าใส่ปุ๋ยตอนนี้ใส่ปุ๋ยลูกละ1,000
แล้วถ้า
กว่า
โอ้โหแล้วเราใส่ปุ๋ยนี่มันจะไปขนาดไหนเนี่ย
เสร็จไหมล่ะ อันนี้600 กว่านี่โอ้ยยังไม่หมดเลยครับเนี่ย
อันนี้โสมแดงควิกบวกอะมิโนก็ตีสัก1,000 กว่าบาทนะ
ฉีดได้หลายรอบ
1,130 <laughs> อันนี้ปลูกทุกอย่างครับกะเพราหัวละพามันข้าวโพดเดี๋ยวต้นไม้ปลูกทุกอย่างครับแล้วนี่ดูครับนี่มันคือนี่คือมัน
นี่มัน
5 เดือนดูนี่ครับ
ใกล้บ้านนะแต่ใกล้บ้านยังกว่านี้อีกแต่จะฉีด <laughs> นี่มันใกล้บ้านไม่ค่อยจะมา
ไกลบ้านครับแล้วนี่เยสมัยบอกฉีดไปเที่ยวเดียวแล้วปุ๋ยไม่ได้ใส่ อยากจะให้เยสมัยครับให้คำยืนยันครับว่าโสมแดงมันดียังไงครับช่วยลดต้นทุนยังไงครับ
โสมแดงมันดีที่ลดต้นทุน
เดี๋ยวโชว์หน้านะครับโชว์ความรอหน่อยครับ
เพราะใช้ในต้นทุนมันถูก
ครับผม
นี่มัน พันกว่าคุ้มได้ถึง10 ไร่
ครับผมอันนี้ฉีดประมาณ10 กว่าไร่นะ ก็คือโสมแดงถ้าฉีดมันจะอยู่ประมาณที่15
10
ไร่แต่เยสมัยนี่ก็คือฉีดแบบนะ
ถ้าใช้ปุ๋ยอ่ะ ปุ๋
ถ้าใช้ปุ๋ยก็
ย4 ลูกแต่ว่า6 ไร่4ใช้อย่างน้อยสัก4 ลูกล่อเข้าไปแล้ว6,000ครับ
6,000 ตอนนี้ลูก 1,700
โอ้ลูกสิ อันนี้คิด15 กว่าเท่านั้นเอง
เอา 15ก็โอ้โห6,000อันนี้1,000 กว่าบาทแล้วฉีดแบ่งไปหน่อยเดียว
ใช้ได้ คุ้ม
คุ้ม
เนี่ยยังงงอยู่เนี่ย
โอ้โหเจ้าของสวนยังงงกับมันตัวเองนะครับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
มัน เพราะว่ามันเป็นเพราะอะไร
มันเป็นเพราะอะไรบอกใครเขาก็ไม่เชื่อ
บอกไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่เชื่อ
จะหาว่าเราเป็นเด็กเลี้ยงแกะอีกใช่ไหม
มันก็ไม่ใส่คนไม่ได้ใส่เนี่ยแล้วใครก็จะเชื่อมันขนาดนี้ 5 เดือนเนี่ย
โอ้โหชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรครับเนี่ยครับ นี่คือมัน5 เดือน
เออ
และฉีดฝาขาวนะครับ ก็คือ ตัดต้นมันแล้วก็เอาโสมแดงนะครับผสมน้ำแล้วราดไปที่ต้นมันราดไปในเข่งครับ แล้วก็เยสมัยก็มาปลูก
ตาย
แล้วก็มาฉีดโสมแดงบำรุงยอดไปเที่ยวเดียวครับเพราะไม่มีเวลา แล้วปุ๋ยเฮียสมหมายยังไม่ได้ใช้เลยครับ แต่สังเกตดูมันครับนี่ครับ นี่คือดูหัวมันครับนี่รอบทิศทางครับ ครับผมสุดยอดไหมครับ
เนี่ย 5 เดือนเท่าแขนแล้ว
นี่แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอีกสัก5 เดือนแล้วหัวมันจะขนาดไหนครับนี่ขนาด5 เดือนมันยังขนาดนี้
ดินแตกเลยล่ะ
โอ้โห ถึงว่าเนี่ยชัดเจนนะครับ อันนี้ครับก็คือโสมแดงครับนี่ครับ โสมแดงควิกเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์100%อันนี้ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดินทำให้ดินซุยร่วน ทำให้รากเดินดีรากเดินไกลครับรากจะดูดซับสารอาหารนำพาไปเลี้ยงต้นทำให้ต้นสมบูรณ์ครับแล้วผลผลิตออกมามันจะเป็นจังซี่นะครับพี่น้องนี่ครับปุ๋ยว่าได้ใส่จักเม็ดแม่นบ่
เอาทั้งนี้มั่งดินี่เอาทั้งนี้ด้วยนี่
นั่น
ทางนู้นมัน
ดูนั่นรอบทิศทางครับ
ห่างนี่
มันห่างนั่น
นี่ทิ้งหน่อย เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับนี่แหละครับก็คือสโลแกนครับ ครับโอ้โห
11 เนี่ยแค่111หัวแล้ว
11 หัวแล้วยังข้างล่างอีกกี่หัว
ข้างล่างนี่
อีกกี่หัวครับนี่แหละครับที่บอกว่าโสมแดงครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับโสมแดงรู้จักไม่รู้จนครับแต่ช่วงนี้ ปุ๋ยแพงปุ๋ยลูกละ 1,700นะครับโสมแดงชุดหนึ่งโสมแดงบวกอะมิโน1,130ครับฉีดแล้วเป็นจังซี่นะเน่ดูมันครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วฉีดโสมแดงควิกไปเที่ยวเดียวครับ
เดี๋ยวเถอะเนี่ย ฝนทุบๆเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องไปเที่ยวโรงงานแล้วเนี่ย
เนี่ยต้องไปเที่ยวโรงงานแล้วครับเฮียสมหมายบอกแล้วตอนนี้โลเท่าไหร่ครับมัน
มัน3 บาทกว่า
โอ้โห นะครับ3 บาทกว่าเงินหมื่นนี่เงินแสนนี่ลอยละลิ้วแล้วครับนู่นนะครับดูครับนู่นนะครับสุดหูสุดตาครับ นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลดีๆจากเฮียสมหมายครับที่ให้ข้อมูลนะครับ
มิดแล้วครับ
ครับผมอันนี้กบแล้วครับนี่มัน5 เดือนครับแต่ดูหัวครับนี่แหละครับแล้วต้องขอขอบคุณ
เอาไว้ก่อน โอ้ผมบ่อยาก
บริษัทพอเลน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิต โสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาช่วยเกษตรกร
แต่ผิวมันดีนะ
นะครับได้ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จนโอ้
โอ้ยไป
yes
ละ
เยี่ยม
ไปละ